อขาวดูนู่นเห็นไหม
ฮะ
มังกรเขียวอยู่นี่เนี่ย
ฮะ อ๋อนี่คือ
ไปอีกหน่อยหนึ่งตัวกินมารอีกแล้วเนี่ยเห็นไหม
นี่
พี่วางฮวงจุ้ยตัวกินมาร
ตัวกิมานตัวกิมานคือ
จะไว้หน้าบ้าน จะมีสองตูด
อันนี้ใช่ไหมฮะ
เทวดาเขาจะจำแรงเป็นนางฟ้าสวย
ฮะ
เรียบร้อยจะมีสองตัวในร่างเดียวคือมีพลังเยอะ
อ๋อใช่
เขาจะไว้หน้าบ้านหน้าวัดหน้าโบสถ์
แต่คืออย่างนี้เราก็เอาไว้หน้าบ้าน
ล่อมารเข้ามา
เอาไว้หน้าบ้านได้เหมือนกัน
ล่อมารติดกับก็ดูดเลยได้สิครับ
อ๋อโอ้โห
เห็นไหมอันนี้มีผมอีกแล้วเนี่ย
เนี่ย
อันนี้ได้9 ปีเท่าที่ผมเนี่ยเห็นไหม
อันนี้อยู่นี่9 ปีใช่ไหมพี่
เห็นไหมผมยาวเลยครับ
โอ้โห
แขนท่านหักเนี่ย
คือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมแบบสนใจนี่คือยกไปแล้วก็ตรงนี้ก็คือติดไปด้วยเลยเปล่าคุณผู้ชม
เอ๊ะไม่ขายมั้งสดายนี่เห็นไหมสวยมากเลยเนี่ยกว่าจะได้
อันนี้คุณพี่เกษมไม่ขายนะคุณผู้ชมเป็นไฮไลท์นี่อันนี้เป็นไฮไลท์นะไม่ขายนะฮะ
8-9 ปี เป็นไฮไลท์เป็นไฮไลท์ <laughs> เลียนแบบได้ไปเถอะ
ใช่คืออาจจะซื้อองค์อื่นไปแล้วก็ปลูกต้นเขาเรียกว่าต้นตีนตุ๊กแกเปล่าไม่ใช่ใช่ฮะเดี๋ยวมันก็
ได้ <laughs> ใช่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  ตีนตุ๊กแกฮะเดี๋ยวนี้เป็นตุ๊กแกด่างก็มีนะ
ใช่ครับ
เห็นไหมหมากพลูขึ้นไปผมชอบธรรมชาติ
นี่เมื่อกี้คุณผู้ชมที่คุณพี่เกษมบอกว่าเสือขาว
เสือขาวเห็นไหมดูสวยมาก
เนี่ยเป็นฮวงจุ้ย
เป็นฮวงจุ้ยหันหน้าเข้าบ้านเสือขาวมังกรเขียวอย่างเงี้ยเห็นไหม
โอ้โห
อันนี้ก็มีคนถามซื้อแต่ไม่ขาย
ไม่ขายก็นี่เป็นฮวงจุ้ยของคุณพี่เขา
เห็นไหมภูขึ้นละ ภูเริ่มขึ้นละ เห็นไหมเนี่ยสวยมากเนี่ยเรารักธรรมชาติค่อยทำไปแต่งบ้านใหม่ไหม
ใช่ฮะ
สวยมาก
โอ้โห นี่
เห็นไหมมีน้ำจะดันสิ่งชั่วร้ายออกไปมามุมนี้อีกหน่อยหนึ่งเห็นไหม นี่พ
นี่ฮะ
ระทำด้วยไม้สัก
โอ้โห
ที่เป็นออกเหลืองๆนี่จะแกะใหม่ถ้าเก่านี่ไป 2-3 ปีละ เห็นไหมเนี่ยตีกลองเห็นไหมนี่ได้ texture สวยมาก
ใช่ฮะโอ้โห
ไม้สักจะคงทนทวันถ้าเป็นไม้ฉำฉาไม่สวยแต่อันนี้ก็ให้มันได้
ก็
feel
ได้ feel ของมันก็คือถ้าเกิดต้องเป็นคู่กันไปนะพี่นะ
ถ้าเป็นคู่ให้ใครเรียกว่าสาวกเขาจะไหว้ให้มันได้เข้า feel ไหว้
แต่ถ้าเกิดว่าไม้สักเนี่ยตากแดดตากลมไป
โอ้สบายยาวเลยครับอยู่เป็นร้อยร้อยปี
ยาว ฮะ
คงทนถาวร รดน้ำมันทุกวันเราเหมือนเรามองมันทุกวัน
โอ้โห
เหยี่ยวเห็นไหม
โอ้โห
จุดเด่น background องค์ประกอบเห็นไหมองค์ประกอบคือลูกสองตัว
ลูกสองตัว
เหยี่ยวนี่อยู่ไว้หน้าไอ้กันก็เหมือนกันได้หมด นี่ตัวนี้ฮะ ตัวนี้6 ปีนะ
นี่ฮะคุณผู้ชม
สิงห์
สิงห์
มหาดไทย
โอ้โหมหาดไทยฮะมีอันนี้มีสิงห์ตัวใหญ่
อันนี้อธิบดี
อ๋ออธิบดีของเขาเรียกอธิบดี
คล้ายๆประธานบริษัท
ประธานใช่ไหมฮะ
รับเห็นไหมรับความรู้สึก
ข
ของทั้งหมดของบริวารทั้งหมดของพนักงานทั้งหมดเห็นไหม
องทั้งหมดบริวารไว้ โอ้โห นี่ฮะ
อันนี้อยู่ในน้ำนะไม้นี่อยู่ในน้ำคือเขาเรียกว่าเราการวางโพสภาพค่ะจุดเด่น
แต่ก็เอามาแกะสลักดูพี่
แล้วก็อันนี้ก็เป็นจุดรองครับลงไป
ฮะ โอ้โหคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากได้ เขาเรียกว่าเป็น ที่เอาไปฮวงจุ้ยนะฮะเอาไปไว้ที่หน้าบริษัทอย่างเงี้ยนี่ฮะอย่างที่คุณบอกครับ
ฮวงจุ้ยฮวงจุ้ย ฮวงจุ้ย ฮะฮะ
โอ้โห มันสวยจริงๆฮะผมแบบคือขนาดผมบรรยายไปพูดไปผมฟังไปเนี่ยผมเคลิ้มเลยนะฮะคือทุกอย่างแบบมีที่มาที่ไปฮะ
มีโอ้ทุกมุม พูดได้หมดเลยดีดสีตีเป่าอีกแล้วเมื่อกี้อันนี้เป็นเสารั้วเห็นไหม
นี่ฮะ อันนี้
กระรอก ใครสนใจตามมานะ750ต่อตัว
นี่คุณผู้ชมอันนี
กระรอก
้น่ารักน่ารัก
ครับ
อันนี้คืออยู่ได้นานอันนี้เป็นไม้
กิ้งก่ากิ้งก่า ครับ ปูเป็นไม้สักครับอยู่ได้นาน
สักโอ้โหอยู่ได้นานเลยคุณพี่ นี่ฮะตัวโอ้โห
อันนี้ก็แกะใหม่มันเป็นตัวนี้เป็นตัวยู
โอ้โห
กิ้งก่า อันนี้เขาเรียกวิถีชีวิตของคนเราทำมาหากินหาปลา
นี่
ล่าสัตว์เห็นไหม
ฮะ
นี่3ตัวนี่ครับเห็นไหมปล่อยมันเลยเต็มที่เลยอันนี้ก็ได้อยู่ได้หลายปีแล้ว
โอ้โห นี่ครับคุณผู้ชมถ้าเกิดคุณผู้ชม
นี่ห้ามสมุทร
นี่อันนี้ที่คุณพี่บอกห้ามสมุดเขมร
ห้ามสมุทรเขมร ห้ามสมุทรคือสองข้าง เปิดโลกห้ามสมุทร นี่เปิดโลกนี้เปิดโลกนี้
เปิดโลกคืนนี้
อันนี้ไปทางพระอีกละ
ห้ามสมุด ฮะ
ห้ามสมุทร
ห้ามสมุดความหมายคือห้ามสิ่งร้ายๆนะ
ห้ามสิ่งร้ายๆเข้ามาในเทหสถานบ้านเรือนเรา
อ๋อเขาไปตั้งไว้แล้วก็
และข้อสำคัญก็คือห้ามเพื่อนมายืมตังค์
ห้ามอันนี้
พูดเล่นพูดเล่น
ห้ามให้มายืมตังค์อย่าเพิ่งมายืมโอ้นี่ฮะก็คือองค์นี้ก็เหมือนกันฮะอันนี้ก็ปางห้าม
ห้ามสมุด ห้ามยืมห้ามยืมห้ามยืม เห็นไหมอันนี้คู่รักเห็นไหมนี่อันนี้อยู่นานละ 2-3 ปีเลยเห็นไหมสีมันจะได้ feeling เห็นไหม
ฮะโอ้โห
ตะไคร่ขึ้นนิดหน่อย อันนี้จะอธิบายหน่อยก็ได้ควายเริ่มจากความคิดควายก่อน
สวยงามเลยฮะ ฮะ
เริ่มจากไม่เป็นรูปร่างลักษณะคือปฐมภูมิใช่ไหม
ปฐมฮะไล่ลงมา
ไล่ขึ้นมาเห็นไหมไข่มาสวยไหม
อ๋อ
เนี่ย
ค่อยๆจากที่ไม่ค่อยสวยนะค่อยๆไล่มาเริ่มจะสวยอันนี้จะสวยละ
ครับ
จนแบบ โอ้โหอันนี้สวยเลย
สวยเลยครับ
สวยเลยโอ้โห
ควายนี่เอาแบบอย่างอย่างเดียวคือทำงานเหมือนควาย
ฮะ
โง่เหมือนควายห้ามเด็ดขาดนะ
ครับโอ้โห
อัปสรา อัปสราอัปสราเห็นไหม
โอ้โห ก็คุณผู้ชมครับทุกอย่างมีความหมายหมดฮะก็
เห็นไหม
ย้ำอีกทีนะถ้าเกิดคุณผู้ชมมาที่บ้านถวายฮะแล้วก็เอ๊ะจะเดินไปร้านไหนดีนะ คุณผู้ชมแนะนำครับบ้านทิพย์มณีครับที่นี่นะครับก็จะมีให้ความรู้ว่าแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นมีที่มาที่ไปยังไงแล้วก็เนี่ยครับคุณผู้ชมแม่
สวยมากครับ
ถ้าเกิดคุณผู้ชมมานี่คือด้านในนี่คือสุดยอดทั้งนั้นนะฮะแต่ผมเสียดายครับที่ผมไม่สามารถจะนำภาพสวยๆจากข้างในเนี่ยมาให้คุณผู้ชมดูได้คุณผู้ชมต้องมาที่นี่เองฮะรับรองว่าไม่ผิดหวังครับเดี๋ยวเดินมาตรงนี้อีกทีครับนี่องค์นี้ก็อย่างที่ คุณพี่บอก
อันนี้ให้พรประทานพร
อันนี้ประธานพร
ประทานพร เดี๋ยวมาตรงนี้อีกหน่อยนึงครับอันนี้อลังการมากแกะรอบ
โอ้โห พี่นี่
Lovely in the water
กี่ปีคุณพี่
ฮะ
กี่ปีฮะ
อันนี้ 6 ปี
นี่ครับคุณผู้ชม
<laughs> สุวรรณมัจฉากับหนุมานสุวรรณมัจฉา
โอ้โห
อันนี้พอดรักกันในน้ำ
ฮะ แล้วคือก็คือรอบหมดเลยฮะไม่ใช่แค่หน้าเดียวนะคุณผู้ชม
รอบหมดครับรอบหมดครับรอบหมดครับ
รอบทั้งหน้าเลยฮะ
ครับผม
แล้วก็เป็นไม้เนื้อเดียวกัน
One Piece
วันพีซครับ6 ปีคุณผู้ชม
6 ปี
โอ้โห นี่ฮะนี่
เอาไฟส่องตรงกลางอันนี้ช้างอันนี้อาชีพเดิมผมช้างผมมีช้างก็มีนะ
ฮะเป็นช้างที่เป็นช้างจริงๆเลย
ช้าง ช้างจริงๆไม่ใช่ช้างที่แกะด้วยไม้ครับมี
อ๋อ
ครับผม
นี่ครับแล้วก็
อันนี้รุ่นเก่า
โอ้โหนี่ฮะ
อันนี้หงส์
นี่หงส์ฮะต้องเป็นหงส์คู่
ความสง่างาม
อืม
คู่หงคู่เล่งหงหลงฟ่งเนี่ยครับประมาณของจีน
โอ้โห
หงนี่ตัวแทนความสง่างามเราแกะซ้ายได้แกะขวาต้องได้อย่างเงี้ย
ฮะ
ซ้ายขวาเข้าคู่กันเห็นไหม
อ๋อต้องให้มัน
เพื่อเอาเป็นพาณิชย์นะซ้ายขวาลูกน้องทีมงานผมนี่ต้องแกะซ้ายเป็นแกะขวาเป็นเพื่อจับคู่ซ้ายขวา
ให้ได้ให้รู้ให้โอ้โห
ให้ขายคู่หนึ่งเอาพาณิชย์เข้ามาเกี่ยว
นี่แหละครับคุณ
เราต้องมีลูกเล่นให้เขาแล้วเขามันในชีวิตสมมุติว่าทำท่าเดียวก็เบื่อใช่ไหมทำสองข้างเงี้ยกับ
ฮะ อ๋อ
ประสาทสลับนิดหน่อยเนี่ย
โอ้โหคุณผู้ชมครับเป็นไงครับนี่แค่สถานเขาเรียกว่าสถานแค่จุดที่วางด้านนอกนะฮะยังไม่รวมถึงข้างในนะครับว่าแต่ละอย่างแต่ละอย่างนี่สุดยอดมากๆนะฮะคุณพี่ครับ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีความสนใจแล้วอยากจะมาเยี่ยมเยียนบ้านทิพย์มณีครับมาได้ยังไงครับ
อ๋อจากสนามบิน15 นาทีเท่านั้นมาถึงที่นี่
ครับผม
ครับเจอรถแท็กซี่สนามบินก็พามาเลยได้เขารู้จักที่นี่ครับครับผมครับผม
พามาเขารู้จักที่นี่ครับคุณพี่ครับถ้าเบอร์มือถือเบอร์อะไรคุณพี่
0818838085
โอเคครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมฟังไม่รู้เรื่องปุ๊บเดี๋ยวเราจะมีตัวหนังสือวิ่งมาปั๊บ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 เป็น
ครับผม เข้า Google ก็ได้ครับบ้านทิพย์มณีก็เจอแล้ว
โอ้โหบ้านทิพย์มณีก็เจอแล้วนะคุณผู้ชมครับก็อย่าลืมครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีเวลานะครับแล้วก็มาเที่ยวเชียงใหม่เนี่ยเอ๊ะจะมาเที่ยวเชียงใหม่เอ๊ะจะไปที่ไหนดีหลายๆที่คุณผู้ชมไปมาแล้วคุณผู้ชมมาที่นี่ครับบ้านถวายครับแล้วก็มาหาคุณพี่เกษมครับก็คือบ้านทิพย์มณีครับรับรองครับคุณพี่เกษมเนี่ยจะให้ความต้อนรับแล้วก็พูดถึง
ครับผมครับผม ครับ ทิพย์มณีครับผม
งานศิลปะแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นที่มีที่มาที่ไปยังไงครับรับรองไม่ผิดหวังครับสำหรับวันนี้ครับรายการบุกถิ่นไทยก็ขอขอบคุณคุณพี่เกษมนะครับขอบคุณพี่เกษมครับ
ขอบคุณครับไม่เป็นไรครับครับผมครับผม
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตคุณผู้ชมเข้าไปดูด้านในที่เป็นงานศิลปะที่ไม่สามารถที่จะออกทางสื่อได้ครับถ้าเกิดคุณผู้ชมต้องการอยากเห็นคุณผู้ชมต้องมาเองครับขอตัวก่อนนะครับ
มาเอง มาเองนะ ครับเชิญเลยครับไปดูข้างในครับ งานสวยมากครับข้างใน เชิญเลยครับ
คุณผู้ชมครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่ผมอยากจะขอแนะนำครับก็คือบ้านทิพย์มณีครับบ้านทิพย์มณีครับเป็นบ้านของพี่เกษมครับเดี๋ยวเราจะไปร่วมพูดคุยกับคุณพี่เกษมครับว่าการแกะไม้แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นครับมีความยากง่ายขนาดไหนครับตามผมมาเลยครับ คุณพี่เกษมสวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผม
บสวัสดีครับโอ้โหคุณผู้ชมครับนี่คือคุณพี่เกษมครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ผู้บริหารบ้านทิพย์มณีครับโอ้โห
ครับผมครับผม
คุณพี่ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อ๋อกำลังตรวจงานขั้นสุดท้ายครับ QC นิดหน่อยครับ
อ๋อโอ้โห
ครับผม
คุณผู้ชมครับงานแต่ละงานนี่แบบละเอียดมากๆ เมื่อกี้ผมเดินเข้ามานี่ผมเห็นแล้วแบบโอ้โห มีความสดสวยงดงามมากอันนี้เขาเรียกว่างานอะไรคุณพี่ครับ
ครับผม อันนี้งานตกแต่งภายนอกอย่างเดียวครับไม่ละเอียดเท่าไหร่ถ้างานละเอียดจริงๆอยู่ข้างใน
โอ้โห
ครับผม
นี่คืองานตกแต่งภายนอกเหมือนงาน outdoor ที่จัดสวนไงคุณพี่ครับ
ครับจัดสวน garden ครับพูด garden เอา
อ๋อ
ไซอะครับ
โอ้โห
เอาศัยธรรมชาติเห็นไหมอาศัยธรรมชาติแล้วแกะนิดหน่อย
ฮะ โอ้โห
แกะ 80%
นี่ขนาดงานไม่ค่อยละเอียดนะพี่
ครับครับ
โอ้โห แล้วอย่างนี้คืออย่างนี้เราราคาอย่างเงี้ยคุณพี่ครับ ราคานี่คือ
อ๋อไม่เท่าไหร่อันนี้ถูกมากพันกว่าบาท 1,500
โอ้โห
ถ้าคนไทยลดเหลือ1,200ก็ได้อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยครับ
โอ้โห คุณผู้ชมครับ งานสวยๆอย่างนี้ฮะ พี่เขาบอกว่าถ้าเป็นคนไทยนี่1,200แต่ถ้าเป็นฝรั่งนี่ขออีก300เป็น1,500โอ้โห
<laughs>
เรียกได้ว่าแบบงานของคุณพี่นี่แบบสวยๆทั้งนั้นเลยนะคุณพี่สอบถามนิดนึงครับ
ครับผม
พระพิฆเนศเนี่ยครับ
อ๋อองค์นี้เลยครับ
อันนี้ก็งานไม้ใช่ไหมพี่
งานไม้ครับ
โอ้โห
นี่เป็นปางสวยสุข เป็นปางเขาเรียกว่า คนเราต้องอยาก สำเร็จ
ครับ
ทุกสิ่งสำเร็จนอนแบบสบายนอนดูความเจริญของลูกหลานตัวนี้ครับสำคัญ
อ๋อ อ๋อ นี่ก็คือ
สุดยอดของชีวิต
ปางเสวยสุขใช่ไหมฮะ
ครับสวยสุขครับผม
โอ้โห งานนี้แกะนานไหมคุณพี่
ประมาณ2 ปีอะครับ
โอ้โห คุณผู้ชมครับ2 ปีนะฮะในการแกะสลักพระพิฆเนศองค์นี้นะครับ
ครับ
โอ้โห และอันนี้ก็เป็นงานไม้หมดเลยใช่ไหมพี่
งานไม้หมดครับให้
โอ้โห
มีช้างข้างหน้าเพื่อต้อนรับแขกผู้มาเยือนเนี่ยครับ องค์นี้มีจุดมุ่งหมายคือเป็นจุดศูนย์รวมของช่างทั้งหมด
ครับผม
ปีละครั้งผมมาบวงสรวงองค์เนี้ยครับที่กลางแจ้ง
ฮะ
มีเครื่องหมายซูปมีลาบสวัสดิกาโอม มีหมดครับ
โอ้โห
มีความหมายลึกซึ้งไป
เรียกได้ว่าครบเลยนะคุณพี่นะ
ครบหมดครับหนูต้องมี108ตัวปัญหา108ในกรมกองสถาบันไม่มีไงครับ
ฮะ
ครับผม
อ๋อ หนูก็คืออย่างหนูนี่ก็
ตัวขจัด
มีความหมายคุณผู้ชมก็คือ108ตัวใช่ไหมฮะเป็น
ครับ ครับ108 ตัว
ตัวขจัด
อุปสรรค
อุปสรรค
ที่จะเกิดขึ้นกับกรมกองสถาบันบริษัทห้างร้าน
โอ้โห
ให้ไม่มีอุปสรรคครับกัดทะลุทะลวง
โอ้โห
หนูนี่คือมุสิกะเป็นบริวารของท่าน
ของพระพิฆเนศองค์พระพิฆเนศใช่ไหมฮะโอ้โห
ครับผมครับผมครับผม
คุณผู้ชมครับ อันนี้แค่เกริ่นคร่าวๆนะฮะ ถ้าเกิดคุณผู้ชม
<laughs>
มีโอกาสมาที่หมู่บ้านถวายใช่ไหมฮะ ก็มาเดินดูสินค้าเสร็จปุ๊บ
ครับผม ได้ครับ
และนี่ครับที่นี่เลยครับ บ้านของพี่เกษมนี่ครับ มีองค์พระพิฆเนศที่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากที่จะแบบประสบความสำเร็จ
ขอพร
ขอพรก็คือมากราบไหว้ที่นี่ได้นะพี่นะ
ครับ แต่มีบูชาตั้งแต่องค์
โอ้โห
2,000 กว่าขึ้นไปถึงองค์ 200,000 300,000 ก็มี
โอ้โห ก็คือมีหลังจากแต่คือด้านในนี้ก็มีอีกใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับผม
โอ้โหคุณผู้ชมคืองานศิลปะของคุณพี่เกษมแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นนะฮะ
ครับ
คือด้านในเนี่ยโหมีความสวยมากๆอย่างที่บอกว่า บางชิ้นเนี่ย ใช้เวลา6 ปี
6 ปี 3 ปี 2 ปี
4 ปี 3 ปีนี่คือมีทั้งนั้นแต่
ครับผม
เผอิญเราไม่สามารถที่จะเข้าไปถ่ายข้างในได้เพราะว่าอันนี้เป็นเหมือนเป็น
อุบไว้เพื่อให้คนที่ซื้อเป็นเจ้าของนะหวงไว้ ดูที่บ้านคนเดียวเขาเรียกว่า masterpiece
ใช่ใช่ครับ
ไม่ให้ซ้ำครับ
ใช่เพราะว่าคือก็อย่างว่านะครับประเทศไทยเป็นประเทศที่แบบว่า
ครับ <laughs>
ก๊อปปี้ได้แบบสุดยอดมากๆเลยคุณพี่นะ
เห็นวันนี้พรุ่งนี้เห็นอะไรเงี้ย
ใช่นี่ฮะเราก็เลยไม่สามารถที่จะเข้าไปถ่ายข้างในได้แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมมาเนี่ยคุณผู้ชมเข้าไปข้างในเนี่ยรับรองครับว่าคุณผู้ชมจะเมื่อกี้ผม้เข้าไปแล้วคือขนลุกเลยคุณพี่นะ
โอ เพราะว่าทำพิธีทุกปีไงครับ
ใช่ครับ
พุทธพราหมณ์ฮินดูทั้ง3พิธีเลยครับ
สามโอ้โหเรียกได้ว่าครบเลยฮะคุณพี่ครับเดี๋ยวผมย้อนกลับมานิดนึง
ครับผม ครับผม ครับผม
ผมอยากให้คุณพี่เล่าถึงเรื่องราวของบ้านแห่งนี้ครับว่ามีต้นกำเนิดอย่างไรบ้างคุณพี่ครับ
อ๋อบ้านทิพย์มณีนี่เริ่มมาตั้งแต่ 2537ต่อยอด
ฮะ
จากร้านทางโน้นผมมีเปิดเช่าห้องเขา
โอ้โห
แล้วพอดีได้ที่ที่นี่มาแล้ว1ไร่ก็ทำเป็นแบบ แกลเลอรี่ของตัวเอง
ฮะ
ชอบแบบทำอะไรก็ทำไปทำไว้รอเจ้าของ
อ๋อ
ไม่มีใครมาสั่งเรานะเราทำออกแบบเพื่อให้คนมาชมแล้วชอบเอาเลยอย่างเงี้ยครับ ไม่ใช่ว่าคนนู้นคนนี้มาสั่งไม่ใช่ฮะ
ฮะ
ทำ
อ๋อ
ตามใจฉัน
ใช
ผมมีทีม่งานประมาณ50คนเงี้ย
โอ้
แต่ละคนแต่ละครอบครัวทำแต่ละ product ไว้ มีหลาย product
ฮะ
พญานาค มีเยซู Last Supper มีคเนศมีทั้งทุกศาสนาครับพุทธพราหมณ์ฮินดู
ฮะ
ฝรั่ง ได้หมด
มีคุณพี่มีหมดใช่ไหมฮะ
มีหมดสัตว์หิมพานต์
โอ้โห
ทัดท้อ การเรียน
โอ้โห
ดอกกุหลาบโอ้มีเยอะแยะลองมาดู
คือผมฟังแล้วเนี่ย
ครับผม
ถ้าเกิดคุณผู้ชมจริงๆนะถ้ามีโอกาสมาที่หมู่บ้านถวายเนี่ย
ครับ
มาเลยครับหมู่บ้านทิพย์มณีฮะแล้วก็ด้านในที่ผมบอกเนี่ยโหอย่างที่เขาพูดมานี่คือ แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นนี่แบบ ความวิจิตรงดงามความอลังการนี่มีพร้อมเลยฮะคุณพี่ครับแล้วถามนิดนึงครับอย่างอันนี้ก็เป็นงานของเป็นซุ้มใช่ไหมคุณพี่
อลังการ เป็นซุ้มเป็นซุ้มเป็นซุ้ม
อืม
ซุ้มคล้ายๆแบบว่าถ้ามีแล้วครับถ้ารอดไปอาจจะเกิดโชคดีเงี้ย
นี่ ฮะ
อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องว่าเชิญเทวดาลงมาเนี่ยประมาณคล้ายๆใบสี
นี่งานไม้สักใช่ไหมพี่
ไม่สักครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับ
สักแต่สักผล
ที่เห็นนี่คือ
สบาย
ไม้สักทั้งเขาเรียกว่าทั้งบานเลยใช่ไหมพี่
ทั้งบานเลยครับทั้งบานเลยครับ
อย่างเงี้ยคุณพี่ครับ ราคานี่พอคนไทยพอจับจ่ายใช้สอยได้ไหมพี่
ก็ 2-3 แสนได้อยู่ครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับก็
ถ้าทำสีปิดทองจะเพิ่มขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งครับประมาณนั้น
โอ้โห 2-3 แสนแต่ก็อย่างว่าครับเพราะว่างานนี้คือเป็นงานไม้สักนะฮะ
มัน จะทน
ใช่
เราเปรียบเทียบกับไม่ละลายเหมือนน้ำแข็งมันจะทนคงทนถาวรได้เป็นร้อยร้อยปี
โอ้โห
กุสตอง
ฮะ
มันจะแข็งแรง มันจะสีจะซีดมันจะได้
พี่
texture เขาเรียกว่าสีจะได้ texture มันจะได้ feel ได้อารมณ์
มันได้อารมณ์ใช่ไหม
ไม่ต้องทำสีส่วนใหญ่เขายังไม่ทำสี
ปล่อยเลย
ผมเป็นคนแรกรายแรกที่เอาไม้สักมาตากแดดตากฝนเนี่ยฮะ เห็นไหม
แต่ยิ่งตายยิ่งที่พี่บอกนะ
ยิ่งเก่ายิ่งจะได้
ยิ่ง
feel เขาเรียก feel
ได้ feel ความสวยใช่ไหมพี่
อารมณ์
คุณพี่ครับ ชิ้นนี้ใช้เวลานานไหมคุณพี่
ประมาณสัก ปีนิดๆแบ่งกันทำนะ
โอ้โห คุณผู้ชมก็จะอย่างที่บอกว่าทำให้ราคาถึงสูงนิดนึงก็เพราะว่า ปีกว่าๆฮะกว่าที่จะได้งานวิจิตรการตาขนาดนี้เรียกได้ว่าโอ้โห
มันรวมกันหลายคนมาช่วยกัน
ครับผม
เดี๋ยวเชิญดูเด็กมันทำนิดหน่อยไหม
โอ้โหเดี๋ยวดูก่อน
เราดูท่านนี้ฮะ
แต่ผมอยากจะพาคุณผู้ชมไปเดินรอบๆแต่เดี๋ยวทีละจุดทีละจุดเอามาจุดนี้ก่อนคุณผู้ชมมาจุดนี้ก่อน
เดี๋ยวค่อยๆไปอีกเดี๋ยวค่อยไปทีละจุดเอาจุดนี้ก่อน นี่ฮะ
นี่นะฮะ
อันนี้
โอ้โห
คล้ายๆคล้ายๆอะไรนะ ชิ้นนี้คล้ายๆเป็น เขาเรียกว่า แปรสภาพจาก เขาเรียกว่าอะไรนะ
องค์อันนั้นก็
เป็นพญานาคครับพญานาคเรียกว่า หน้าบันนะครับหน้าบันแล้วเรา
อ๋อนี่คืออันน
อันี้
ใช่ไหมฮะ
รัศมีครับอันนี้เป็นอันนี้ฮะตัวนี้ครับผมว่าอธิบายตรงนี้ฮะ
อ๋อ นี่ครับนี่ครับช่อฟ้าบรกา
ช่อฟ้าใบลากา แต่มันถ้าใส่บ้านมันรู้สึกมันจะไปอิง เรื่องศรัทธาเกินไปแล้วก็เอาดีดกับ เป่ามา
อันนี้เป่า
เห็นไหมมันคล้ายๆกันแล้วทำสีออกเก่านะครับนี่ยังไม่ได้ทำสีมีตาใช่มันเราไม่ต้องเว้นคือมี texture ธรรมชาติไว้ ฟรีงาน free form เขาเรียกว่า งานนี้ไม่ต้องจำเป็นอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมเสมอไปอยู่ไหนก็ได้ให้มันลงตัว
อยู่ไหนก็ได้ให้มันลงตัวอันนี้ก็คือไม้สักเหมือนกันพี่
ครับผม ไม่สักเหมือนกันไม่เก่านี่เสารั้วเก่านะ
โอ้โห
นี่ฮะ รั้วเก่า
คิดดูครับงานรั้วเก่าจากไม้ธรรมดานะคุณพี่ก็
จาก 200 บาทสมัยก่อนให้มันเป็น 4,000 อย่างเงี้ย
นี่ไงฮะทำไม บ้านแห่งนี้ถึงวิจิตรการตาก็เพราะว่าคือบางคนมองไม่เห็นคุณค่าเห็นไม้จากไม้200
ครับใช่ใช่ใช่
บาทที่คุณพี่ก็บอก200 บาทครับตอนนี้ฮะ
ให้มันได้ 4,000 5,000 ให้ได้
นี่ครับโอ้โหเพิ่มมูลค่านี่ครับโอ้โหสวยมากคุณผู้ชมดูดิฮะเดี๋ยวผมวางนี่
เพิ่มมูลค่า โอเค ครับผม
และอันนี้ครับคุณผู้ชมผมขออนุญาตให้คุณผู้ชมดูได้ไหมฮะ
อันนี้เป็นรัศมีขององค์คเนศ
นี่ครับ โอ้โหคุณผู้ชมดูดิฮะ
สวัสดิกะคือความโชคดี
ครับ
โอม คือใครได้ยินเสียงโอมพูดผีปีศาจต้องรับฟังองค์การตาที่สามคือตาพ่อศิวะเห็นไหมการมองเห็น
โอ้ฮะ
อันนี้ก็เป็นลายไทยขึ้นมาเป็นสามขยักสองขยักไม่สวยเท่าไหร่ต้องหนึ่งสองสามอย่างเงี้ยฮะ
ใช่เพราะว่า
เปลวเพลิงเปลวไฟ
ถ้าคุณผู้ชมดู
ศิลป์ไทยถ้าใครเรียนศิลป์ไทยจะรู้อย่างเงี้ย
มันมีมิตินะฮะคือความเว้าความเขาเรียกว่าความโค้งความอะไรคือ
ครับละเอียดอ่อนละเอียดอ่อน
มันมีความละเอียดอ่อน
ลายไทยใช่ไหมลายไทยเนาะลายไทย
อันนี้ทำมานานยังคุณพี่
เฉพาะอันนี้เท่าไหร่เนาะ
เฉพาะอันนี้
กี่ เดือนกว่าเดือนนิดๆเนาะ
โอ้โห
ลูกส่งนั้นมาลูก
เดือนนิดๆนะครับอันนี้
ส่งนั้นมาอีกอันนั้นเป็นขนมลาดู
ผมไม่ค่อยอยากคุณผู้ชมครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมทำหักไปนี่งานเข้าเลยนะคุณผู้ชมครับ
<laughs> อันนี้ขนมลาดู
เป็นของ
เป็นของโปรดปรานขององค์คเนศ
พี่คเนศนะฮะ
ท่านไปไหนท่านต้องถือขนมไปด้วยกินไปด้วยทำงานไปด้วยไงฮะ
อ๋อคือถ้าเกิดว่าบางองค์ถ้าเกิดคุณผู้ชมสังเกตดูก็จะมีขน
ครับ ขนมลาดูลาดุก
มลาดูลาดุใช่ไหมฮะโอ้โห
อันนี้ยังเป็นไม้อยู่ครับจะปิดทองทำสีปิดทองอีกทีหนึ่ง
อ๋ออันนี้เป็นไม้เนื้อเดียวหมดหรือว่า
เป็นชิ้นเดียวหมดเลยครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับอันนี้คือเป็นไม้ชิ้นเดียวนะฮะก็ดูดิครับกว่าจะแกะกว่าจะทำได้ขนาดนี้นี่อันนี้กี่เดือนครับ
กี่เดือน เดือนนิดๆ20 กว่าวัน
โอ้โหคุณผู้ชมครับ20 กว่าวันฮะ ถ้าเป็นอย่างเราๆก็คงจะเป็นปีแล้วครับกว่าจะได้งานนี้โอ้โหสุดยอดฮะ
ครับผม
นี่
ดูอีกอันไหม
ขอชมอันนี้
อันนี้ตัวสำคัญขององค์คเนศตัวขับเคลื่อนพลังงานนะฮะตัวขับเคลื่อนนี่ครับหนูกระซิบนี่หนูต้องหูใหญ่เพื่อให้คนมากระซิบ
นี่ฮะ นี่ฮะ อ๋อฮะ
กระซิบข้างหนึ่งปิดข้างหนึ่งว่าข้าพเจ้าบัดนี้ข้าพเจ้าต้องการอะไร
ครับ
ท่านมุสิกะหนูนี่จะ เอาสารที่เราไปขอเนี่ยไปบอกองค์คเนศอีกทีหนึ่ง
อ๋อผมก็เห็นแล้วผม
ตัวนำสาร
ใช่เขาคืออย่างที่จังหวัด
ฉะเชิงเทรา
นครนายกใช่เขาก็จะมีหนูอย่างเงี้ย
ฉะเชิงเทรา ครับ
อยู่ด้านหน้าอยู่แล้วก็
ชื่อมุสิกะ
อ๋อเวลาคนพูดก็จะอีก
ต้องปิดข้างหนึ่งครับ
ปิดข้างหนึ่งอ๋อขออะไรก็
ถ้าไม่ปิดทะลุหู
ทะลุ <laughs> ท่านพิฆเนศก็